สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันในวันหยุดอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบก็กำลังย้ายมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนค่ะ ย้ายมาใส่ในเข่งใหญ่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขางอกอยู่ในเข่งขนาด สิบเอ็ดคูณเก้า นิ้ว ซึ่งมันก็เล็กแล้วมันก็ผุไปแล้วนะคะ ก็แม่เจี๊ยบก็เลยจะย้ายใส่เข่งขนาด สิบเจ็ดคูณสิบสาม นิ้วนะคะ นี่ก็ไปเอาไม้ไผ่สีสุกข้างๆบ้านนะคะ ไปตัดมาค่ะ เอามาผ่าซี่นะ จะทำเป็นไม้ค้ำให้เจ้าต้นมะเขือเทศค่ะ เขาก็เป็นต้นเดียวที่หลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบซื้อเมล็ดพันธุ์มานะคะ ก็ซื้อมาหนึ่งซอง เป็นพันธุ์นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะ แต่ด้วยความที่เราลืมว่าเราสั่งมานะคะ ก็ไม่ได้ปลูกสักที จนคิดว่าเขาคงไม่งอกแล้ว เพราะว่าเราเก็บเมล็ดไว้นานนะคะ ก็เลยเอามาโรยใส่เข่งไว้นะคะ ปรากฏว่ามันเหลือรอดมาหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เริ่มออกดอกแล้วด้วย แต่เข่งอ่ะ มันผุไปแล้วนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยจะย้ายเข้าเข่งขนาด สิบเจ็ดคูณสิบสาม ค่ะ แล้วข้างบ้านก็จะมีไผ่สีสุกนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยไปตัดมาค่ะ แล้วก็ผ่าซี่นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นไม้ค้ำให้กับเจ้ามะเขือเทศนะคะ เวลาที่เขาออกลูกมานะคะ เขาจะดกเป็นพวงเลยค่ะ ถ้าไม่ทำไม้ค้ำนะคะ กิ่งก็จะหักเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ แม่เจี๊ยบก็ใช้เข่งขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ แต่ตัวนี้แม่เจี๊ยบก็ไปเสริมหูมานะคะ เพื่อที่เวลาที่อยากจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็จะยกได้สะดวกค่ะ การใช้เข่งไทยๆแบบนี้นะคะ เป็นเข่งไม้ไผ่ก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ เวลาปลูกต้นไม้นะคะ เขาก็จะงามดีมากๆเลยค่ะ
และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการปลูกในเข่งนะคะ ก็คือเราหมดปัญหาเรื่องการกำจัดวัชพืชเลยค่ะ เวลาเราเติมปุ๋ยเข้าไปนะคะ เขาก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่แฮปปี้กับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็มาลองใช้เข่งไทยๆของเราปลูกต้นไม้ดูบ้างนะคะ